สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึง MI 28 Night Hunter ของรัสเซียถูกทหารยูเครนยิงตกเหนือพื้นที่การรบอีกแล้วครับซึ่งในคลิปที่แสดงอยู่นี้เราจะได้เห็นว่าเฮลิคอปเตอร์จู่โจมของรัสเซียได้ทำการบินอยู่เหนือแนวไม้เพียงเล็กน้อยเพื่อทำการโจมตีกำลังภาคพื้นดินของยูเครนแต่อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีก็ได้มีขีปนาวุธจากทางฝั่งทหารยูเครนพุ่งขึ้นมากระแทกกลางลำตัวฮอของรัสเซียแบบเต็มๆจนทำให้หางของมันถึงกับขาดครึ่งก่อนจะเกิดการระเบิดกลางอากาศและร่วงลงสู่พื้นดินในที่สุดสำหรับในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาเหล่านักบรรดาวิเคราะห์ด้านการทหารต่างเชื่อว่ากองทัพยูเครนได้ใช้อาวุธต่อต้านอากาศยานประทับบ่าแบบ Starstreak เป็นผู้สอยฮอชนิดนี้ลงมาซึ่งขีปนาวุธเหล่านี้พวกมันจัดได้ว่าเป็นขีปนาวุธระยะใกล้ที่มีความเร็วมากที่สุดในโลกอีกด้วย และในวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธแบบ Starstreak และฮอโจมตี MI 28 Night Hunter ว่า 2 อาวุธชนิดนี้มันจะมีผลกับความขัดแย้งในสงครามยูเครนรัสเซียอย่างไรแอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบประทับบ่ายิงหรือที่เรียกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาเป็นอาวุธที่ชาติตะวันตกนั้นส่งให้ยูเครนเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ต่อกรอนกับกองทัพนกเหล็กของรัสเซียพวกมันนั้นนับได้ว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ทว่าใช้งานง่ายสามารถฝึกใช้งานให้ชำนาญได้ในระยะเวลาอันสั้นและขีปนาวุธแบบ Starstreak จากอังกฤษนี้ก็เป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบพกพาที่ดีที่สุดในโลกที่ฝั่งตะวันตกส่งให้ยูเครนครับ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของขีปนาวุธแบบ Starstreak นะครับพวกมันเป็นระบบจรวดต่อสู้อากาศยานระยะใกล้ออกแบบมาสำหรับโจมตีอากาศยานไร้คนขับโดรนเฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบที่บินในเพดานต่ำครับ จรวดต่อต้านอากาศยานแบบ Starstreak มีน้ำหนักประมาณ 14 กิโลกรัม มีระยะยิงตั้งแต่ 300 เมตร ไปจนถึง 7 กิโลเมตร สามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายที่ความเร็วสูงสุดมากถึง 4 มัคหรือประมาณ 4,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จึงทำให้พวกมันนั้นเป็นขีปนาวุธระยะใกล้แบบพื้นสู่อากาศที่มีความเร็วมากที่สุดในโลก ส่วนระบบการเล็งของอาวุธชนิดนี้จะควบคุมจรวดที่มีจำนวน 3 ลูกในชุดเดียวกัน ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ ตลอดระยะเวลาที่พุ่งเข้าหาเป้าหมายอากาศยานข้าศึกอย่างแม่นยำนั้น ประสิทธิภาพการยิงก็ต้องขึ้นอยู่กับพลยิงที่มีความชำนาญที่แตกต่างกันด้วย แต่นี่ก็ได้แสดงให้พวกเราเห็นแล้วว่าพลยิงของยูเครนนั้นก็อยู่ในระดับแนวหน้าของผู้ใช้งานอาวุธชนิดนี้เช่นกันครับสำหรับระบบอาวุธชนิดนี้นะครับ พวกมันนั้นมีค่าใช้จ่ายในการดูแลที่ต่ำมาก เนื่องจากแทบจะไม่ต้องบำรุงรักษาใดๆเลย ตลอดอายุการใช้งาน 15 ปี ซึ่งเป็นระยะเวลาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ และอาวุธชนิดนี้พวกมันก็สามารถเชื่อถือได้อย่างสูง และสามารถนะครับนำพาไปด้วยทหารเพียงหนึ่งนาย หรือสามารถนะครับติดตั้งไปบนยานพาหนะขนาดเบาได้หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถฮัมวี่หรือแม้กระทั่งรถพลเรือนต่างๆ ก็สามารถติดตั้งได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูฮอโจมตีจากทางฝั่งของรัสเซียกันบ้างนะครับสำหรับ MI 28 Havoc นะครับหรือว่า MI 28 Night Hunter นั้นรัสเซียนะครับใช้ฮอรุ่นนี้ในการโจมตียานเกราะบังเกอร์อาคารต่างๆที่ทหารยูเครนนะครับหลบซ่อนอยู่ภายในนอกจากนี้นะครับหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพวกมันก็คือการคุ้มกันครับขบวนลำเลียงของรัสเซียเช่นขบวนคอนวอยรถบรรทุกต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งคุ้มกันฮอลำเลียงอย่าง MI-24 และฮอลำเลียงรุ่นอื่นๆนะครับที่บรรทุกทหารของรัสเซียนั้นเข้าสู่สมรภูมิในยูเครนนั่นเอง สำหรับเจ้า MI 28 Night Hunter นั้นพวกมันได้รับการพัฒนามาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1970 จนถึงทุกวันนี้เฮลิคอปเตอร์แบบ MI 28 Night Hunter ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางและได้เข้าประจำการในกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบันครับ Night Hunter ใช้เครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์แบบ Kamov TV3 Turbofan Engine ให้กำลังเครื่องยนต์ละ 2,200 แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินที่ 1,100 กิโลเมตร พวกมันจัดได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีศักยภาพในการเอาตัวรอดสูง ห้องนักบินหุ้มเกราะอย่างหนาเพื่อปกป้องนักบินจากอาวุธต่างๆ นอกจากนี้พวกมันยังติดตั้งระบบหลบหนีฉุกเฉินสำหรับนักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธ โดยปกติทั่วไปแล้ว MI-28 ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบอาตาก้าจำนวน 8 ลูก พร้อมกับขีปนาวุธโจมตีบังเกอร์แบบอากาศสู่พื้น รวมถึงการติดตั้งปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตรอีกด้วย และเมื่อเรานำเอาเฮลิคอปเตอร์ชนิดนี้มาเปรียบเทียบกับ MI-24 ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของมัน Mi 28 Night Hunter นั้น พวกมันมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการบิน ให้มีความเหมาะสมกับบทบาทเฮลิคอปเตอร์โจมตีมากขึ้น อย่างไรก็ตาม MI 28 ถูกออกแบบให้มีพื้นที่ห้องโดยสารขนาดเล็ก และในกรณีฉุกเฉินพวกมันสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ 3 คน และจุดเด่นชนิดนี้เองจึงเพิ่มขีดความสามารถในการเข้าช่วยเหลือลูกเรือของเฮลิคอปเตอร์โจมตีฝ่ายเดียวกัน ซึ่งถูกยิงตกในพื้นที่การรบได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย และนี่ก็เป็นข่าวสารจากการรบในความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียนะครับที่ได้นำมาฝากคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้ยังมีข่าวการโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียในเมืองเบลโกรอดนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้ออกมายืนยันตรงกันแล้วว่าเป็นฝีมือของทหารยูเครนนะครับที่ได้ส่งฮอนะครับโจมตีแบบ MI-24 บินต่ำๆนะครับเข้าไปโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียในครั้งนี้อีกด้วยครับและสิ่งนี้นะครับก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ติดตามข่าวสารสงครามระหว่างทั้งสองประเทศนี้ ซึ่งจากการบินเข้าไปของฮอโจมตีของยูเครนนะครับมันสามารถเล็ดลอดระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเข้าไปได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับแอดมินก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เหตุใดฮอโจมตีของยูเครนนั้นจึงสามารถบินเล็ดลอดเข้าไปโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียได้ถึงถิ่น และเหตุใดฮอโจมตีและฮอลำเลียงของรัสเซียนั้นถึงได้ตกอยู่บ่อยๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งแอดมินนั้นก็รออ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมจากทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็คงต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับก่อนจะจากกันแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Thai Military ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ นิดนึงนะครับก่อนจะจากกันแอดมินก็ขอปิดคลิปด้วยทาสแมวของทหารอาสาอเมริกันนะครับถึงแม้ว่าภายนอกพวกเขานั้นจะดูแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็ยังเป็นทาสแมวอยู่ดีนั่นเองครับ